แม่ครับเขาบอกแค่เกี่ยวกับสันหลังยาว โอเคครับถกกางเกงเลย
ตกกางเกงนะได้ฮะ
โอเค ถกกางเกง
อุ้ย
เปิดไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เปิด
ทำไมไข่ตุงยังครับ
ใครตรง
เนี่ย
เขาใส่กระจับฮะนักมวยต้องใส่กระจับ
ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สันหลังยาวทีวีกับผมสันหลังยาวเช่นเคยไอ้อ้วน
ไอ้อ้วน
บุชเชอร์บุชเชอร์
ไหนอ้วน
ไอ้อ้วนไหนฮะไม่เห็นเจอเลย
ไหนอ้วน
มันเป็น cutscene
Yeah, I'd be mad too if I couldn't see my own junk.
ไหนวะครับ
เมื่อกี้ผมเจอ cutscene cutscene ไอ้อ้วน เอาไม่เจอกันเหรอเอาผมทำไม
ไม่เห็นเจอ ไม่เจอ
ไม่เจอไม่เจอ
นั่นไงมาแล้ว
ไหน
ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Serious Sam เหมือนเดิมนะฮะเล่นกันจนเครียดแล้วตอนนี้ตามชื่อเลย
ผมวิ่งโดของอย่างเดียวอะ
เอ้ยเต็มหน้ากูเลยระเบิด อุ้ยอุ้ยเมกาทรอนมาเมกาทรอน เมกาทรอนมา
เมกาทรอนคืออะไรอะผมรู้แค่ว่าตอนนี้ผมวิ่งโดของอย่างเดียวเลย
ผมก็ไม่ต่างกันเยี่ยเยี่ยกระตุกโอ้ยระเบิดเต็มหน้าเลย
โอ้โห
เฮ้ยปืนใหม่ตก เอาเยี่ยปืนกลกูนึกว่าปืนใหม่
ยิงไป โอ้โอ้
อืมไม่ได้แดกไม่ได้แดกหนูหรอกนะฮะ โอ้ใครยิงใครยิง้
โอ ยิงเมกาทรอนครับโอ้โห
อุ้ยหูแม่งระเบิดเต็มหน้าเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
เฮ้ยนี่มันไอ้อ้วนนี่หว่า
ก็ผมบอกแล้วไงมีอ้วน
อืมโอ้ตายแล้วจะตายหาแล้ว
อ๋อ หลบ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 โอ้โหไม่มีที่ให้หลบด้วย
ไอ้อ้วนไขมันแตกไปแล้วตอนนี้
นี่ไงอ้วนเห็นแล้ว
อุ้ยโอ้โหโดนระเบิด
อ้วนล่วงแล้ว
โอ้โหแนวหลังมันเยอะมาก โอ้
ไอ้ที่
ยิงกูจังเลย
ยังจะเล่น Battlefield แล้วเปลี่ยนให้มันเป็นปีศาจอะ
เออ
<laughs>
ถูกต้องประมาณนั้นแหละ
แล้วอยู่ไหนกันเนี่ย
เอ้ากูโดนหนอนแดก
โดนหนอนแน่
แม่งเอ้ยเอากูอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้งงไปหมดแล้วโอ้โหต้องมาวิ่งฝ่าดงหนอนข้างนอกนะ
หนอนใหญ่กินหนอนเล็กแล้วตอนนี้
ไม่ได้แดกหนูหรอกนะฮะ โอ้โหศัตรูเยอะมากตอนนี้ enemy เยอะมาก
โอ้นะอ้าวสวัสดี
สวัสดีทวีสุขหรือเปล่า
อะไรนะ
สวัสดีทวีสุข
เนื้อนี้ มีส
อะไรตามมาวะดังอา
นี่ไอ้โบ๊ทไอ้โบ๊ท
โบ๊ทโบ๊ท โบ๊ทไม่ชอบกินอ๋อ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ สวัสดีเราเองเราตัวใหญ่
ในหัว
ในหัว
นี่ไงผมอยู่ตรงเกือบจะถึงทางแล้วเนี่ยโอ้โหโอ้โห
มองไม่เห็นเว้ย
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ผมกำลังปะทะกับไอ้อ้วนอยู่
โอ้โหแม่งยิง
โอ้ ยไม่มีล็อกเก็ตจะไปสู้กับไอ้อ้วนด้วย
ไหนไหน มีอยู่สามนัดเนี่ย
ผมหมดแล้วอะล็อกเก็ต
ผมเอาปืนกลยิงไอ้อ้วนแล้วน่ะ
อยู่ไหนวะทางนู้น
ไอ้อ้วนตายแล้ว
ตอนนี้เหลือแต่ไอ้ไอ้ยิงบัสตูก้าใส่ผมอยู่เนี่ย
กำลังไปกำลังไป
เออ เออ
โอ้
เมกะทอน
ยมันยิงจากไหนวะ
เออ แมงป่องแมงป่องแมงป่องเอ้าตาย มึงยิงกูตายมึงยิงกูตาย
เฮ้ย เออ
โอ้ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น เราก็คบกันมานานเนี่ย
แม่งออกไปข้างนอกเดี๋ยวก็โดนหนอนยักษ์กินอีก
ไปไหน ตอนนี้ผมอยู่ข้างใน building เนี่ย
ไอตัวใหญ่ตายแล้ว อยู่ในอาคารเหรอ
ใช่อยู่ในอาคารตรงปลายทางเลยเนี่ย
โอ้ไปไป
อุ้ยตัวใหญ่
ไปไวมาก
Now
แล้วไปไม่บอก ด้วยนะ
เฮ้ยได้ปืนใหม่วะ
this is what I call a gun.
มันยืนนิ่งให้กูยิงทำไมเนี่ยมึงบ้าเปล่าไอ้ชาย
เออได้ปืนใหม่
พี่หมอพี่หนอนเอาปืนใหม่ยัง
ตรงไหนอ่ะ
ออกมาตรงซากปรักหักพังเนี่ย
เอาเดี๋ยวไอ้ชายตายไปแล้ว
ปืนเลขเจ็ดอ่ะ
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นการเน็ตลันเชอร์มั้ง
อะไรกับจูเหล็กเด็ก ไหนวะ
เละ
ตรงกลางเลยอ่ะ
โอ
ใครมันยิงกู้วะยิงกูเหรอนี่เนี่ยมึง
แม่งยิงโคตรไกลเลยปืนนี้เนี่ย
ตายยังเออ
กระสุน หมดแล้วด้วยกระสุน แม่งให้มาโคตรน้อยเลย
ให้น้อยมาก เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อุ้ย อือหือบูมไปแล้วฮะ
บูม
บูมบูมพาวหรือเปล่า
บูมแมลงวะครับ
บูมบูมบูม
มุกต่อกันไม่ถูกอะ
บูมไม่รู้จะบูมอะไรแล้วตอนนี้ผมเข้ามาข้างในแล้วนะทุกคนไม่รู้มาแล้วหรือยังผมรีบ
ผมก็เข้าไปแล้ว มืดมากเลยอะ
ไฟแม่งเออเปิด
พี่หนอนรอด้วย
เราต้อง
เฮ้ยทำไมมัน <laughs> ดัมสเต็ป
เพื่อการโดของที่ดีต้องรีบเข้ามาก่อนไทยนะ
แล้วของมันก็แยกกัน
ของมันไม่ได้แย่งกันเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันหมาหมาหมา
The hell was that?
ไหนหมา
ไหน
ไม่รู้เมื่อกี้อ่ะ
What the hell
อ้าวผ่านไม่ได้ต้องลงล่าง
ลงไปเจอหมาเลยเอาเลย
อ้าวลงผิดข้างเอาข้างนี้มีมีประตูมีประตู
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยเฮ้ย
Space Monkey.
เออ
เฮียเล่น
ตู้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 
เล่นเกมยิงปีศาจหรือเกมสยองขวัญเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นะมึง
เฮ้ยนี่มันเกาะกำแพงอยู่มันเกาะกำแพงอยู่
ไหนวะ
ไม่รู้แล้วผมหนีแล้วฮะ
นี่ไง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  มันเป็นพวกหมาในพวกหมาในไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่รอแล้ว
ไปแล้ว รอด้วย
เฮ้ยครูไปทางไหนตรงนั้นก่อนหรือตรงนี้
นี่ทางนี้นี่
ได้รู้แค่ว่ามันตามมา
มันไม่เข้ามาข้างในอ่ะ
ข้างนอกนี้เปล่าโอ้โหแม่ง
ไอ้พวกนี้ก็เดินกันเร็วจังวะ
แม่งโคตรมึนเนี่ย
กลัวไงกลัว
อุ้ย
กลัว
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ
อยู่ติดมุมไว้
เฮ้ยเดี๋ยว
อ้าวเหี้ยยิงโดนเพื่อน
โอ้
ผมโคตรกลัวที่มืดๆเลย
แล้วแม่งกระซิบแบบหืม
เฮ้ยมันโดดมันโดดไปไหนแล้ว
ไอ้ยี่เหมือนเล่น Predator Alien อะไรอย่างนั้น
Predator เอเลี่ยน
ไปแล้วฮะหนึ่งคัน
เฮ้ยแว้นไปแล้วแว้นไปแล้ว
กูไม่รู้แล้วกูวิ่งหนีดีกว่ากูไม่อยู่แล้ว อุ้ยตัวอะไรตัวอะไรอุ้ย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 แมงป่องแมงป่อง
อุ้ยอุ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วผมไปแล้ว
ระเบิดแม่งให้หมดเลยอืม
พี่วับอยู่นี่แหละผมไปแล้วนะ
ไปแล้วครับ
โอ้
เขาไปเจออะไรกันนะเนี่ย
อือ
ไอ้เหี้ยลั่น
ตอนนี้ผมยังไม่รู้
ลั่นลั่นหมดแม็กเลย
<laughs>
พี่หนอนอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ดูเจอทางตันอยู่
ดูดูตามลูกศรน่ะ อุ้ย
อุ้ยอุ้ยหมาเต็มหน้ากูเลย
เหี้ยเมื่อกี้ตกใจลั่นหมดแม็กเลยอะ
โย่ทางนี้โย่ฉันอยู่ข้างบน
นี่นี่ เออทางนั้นแหละทางนั้นแหละรู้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  ไหนวะทางนี้ทางนี้ อ้าวไม่ใช่
นี่นี่นี่อีกทางหนึ่ง
อ๋อมันวนขึ้นเหรอ
พี่หนอนไปไม่เคยรอกันเลย
อะไรเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโดดมาเต็มหน้าเลย
เขาไปยันไหนกันแล้วเนี่ยทำไมผมยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
อุ้ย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 โอ้โห
ผมขึ้นมาข้างบนแล้ว
บานเลย
ข้างบนนี่คือข้างนอกอะไรใช่ไหม
ไม่ไม่ข้างบนข้างในนี่แหละแต่อยู่ข้างบน
อ้าวแต่นี้ผมอยู่ข้างนอกแล้วนะ
ไงวะ
อ้าว
ดูดูหนอน หนอนแม่งทิ้งกันได้
แต่ว่าพี่หนอนนำเราไปแล้วเนี่ย
มันน่ากลัวการอยู่ข้างในเฮ้ยเจอเจอไอ้อ้วนเจอไอ้อ้วนไอ้อ้วน
แล้วมันไปทางไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวแล้วออกทางไหนอะ
ตาย
ทางนี้เปล่าทางนี้เปล่า
ไหนอะ ไม่เจอทางออกเลยเดี๋ยวลงไปตามหาให้
ให้ผมเจอบันไดวนแล้วว่ะ
ทางนี้เปล่าวะ
นั่นแหละตามมาตามไฟมา
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อ้าวตันชิบหาย
ทีบีทีบีบอก
ทิ้งกรูอีก
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน ไอ้อ้วน
แล้วมันออกทางไหนวะ
ขึ้นขึ้นข้างบนมาเรื่อยๆอ่ะ
ขึ้นข้างบน อะไรอะ
แม่งอยู่ข้างนอกดีกว่าเจอไอ้เขี้ยหมาเมื่อกี้น่ากลัวเหลือเกิน
พอนะ Choke the eye of sun sun ที่หน้า
ฉันดีแน่
แล้วไปทางไหนวะ
อ้าว
ขึ้นข้างบนมา
ขึ้นข้างบนเหรอ ข้างบน
พี่หนอนไปแล้วลงไปรับพี่วับ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอเจอบันไดแล้วบันไดวนใช่ไหม
ได้ได้
อ่าขึ้นมาเลย
มายังเอ่ย
โอ้โห
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ จีแม่งเจอหมาอีกแล้ว หมาแม่งคล่องเหลือเกิน
หมาเลยตัวไอ้เหี้ยเลยเนี่ย
โอ้ยเกือบโดนจู่โจมอือหือ
ไหนอยู่ไหนกัน
วิ่งตรงมาเลย
ตัวอะไรวะนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยมาอีกแล้วอ่ะ
ไอ้หมานี่มันน่ารำคาญว่ะ
ไปแล้ว ไม่อยู่กับที่ดีกว่าแม่งอันตราย จะไต่ไปไหนนักหนาวะฮะ ไม่ไหวแล้วคุณรำคาญแล้วเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
เอาไปไหนกันแล้ว
วิ่งตรงมาเลย
ตอนนี้ผม ตอนนี้ผมเจอไอ้อ้วนน่ะ
ไหนวะ
ผมอยู่กับพี่วอฟเนี่ยข้างหลังอะ
อ๋อเสามันบัง
ไม่เอาแล้วไอ้หมาแม่งจะกลัวเป็นจะกลัวเป็นรำคาญแล้วตอนนี้
อืมสตันสตัน
แล้วพี่หนอนไปไหนแล้ววะ
สตัน
นอนหายอีกแล้ว
สตัน
อ๋อทางนู้นทางนู้นอีกทางนึง
อ๋อ
โอ้โห
ปืนปืน เละ
แม่ เสียงแล้วมันเฮ้อฮ่าอยู่แถวแถวนี้ก็
โอ้ข้างหน้าข้างหน้า
You guys don't know it yet, but you are seriously doomed.
ไต่ไต่กำแพงไต่กำแพงเหรอ
ไอตัวนี้ไต่ยังไม่เท่าหมาไต่
อืม
มันแม่งก็กระโดดโฉบไปมาเป็นนกอีแร้งเหรอวะฮะ
โอ้โห
โอ้เยอะ
เฮ้ยอะไรมันสั่นอยู่วะเนี่ย
ปืนดัมสเต็ป
<laughs>
อะไรคือปืนดับเบิลสเต็ปเจอไอ้อ้วนแล้ว
ปืน
ไอ้อ้วนเหรอ
โอ้ยเจอไอ้อ้วนกันตรงไหน
ไอ้อ้วนตายห่าแล้ว
เอา เป็นเกมที่มึนหัวมาก
อือหืออือหือ
มึนหัวไหมพวกเหี้ยเนี่ย
เออ
แม่งเยอะไปไหน
โดดไปโดด โดดไปโดดมาได้กลัว ไปครับไปข้างหน้าครับ
ชีวิตเราต้องก้าวต่อไปนะฮะ โอ้นั่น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 เลเซอร์มาเลเซอร์มา
ไม่ใช่แค่เลเซอร์พิซไซก็มา
อืม
แล้วผมเอาคอร์สมาทำไมวะเนี่ย
บึ้มก็ให้ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยแต่ผมชอบยิงไอ้ตัวเสื้อม่วงว่ะยิงแล้วแม่งยักหงายด้วย
มันตายง่ายดิ
มันหงายท้องเนี่ย
อ๋อ
อุ้ยอะไรวะ
วิ่งไปวิ่งไป เอาเก็บไม่ได้อีก
พยายามวิ่งเก็บของอยู่ตอนนี้ผม
คันหัวแป๊บ
คันหัวแบบ
เขาเข้าไปข้างในไอ้นั่นใช่ไหม ไอ้นี่มันอะไรอ่ะข้างบนเนี่ย กล้องเหรอกล้องวงจรปิดเอ๊ะอะไรขึ้นแบบแปลนอะไรมาแล้ว
เนี่ย
อะไรแล้วเนี่ย ไม่รู้อะไรแต่มากันเต็มแล้ว ไอหมาด้วย
เหมือนจะ
ไหนวะ
เหมือนจะเราจะต้องลงมาข้างล่างหรือเปล่า
cutscene อ่ะ
ไม่เห็นมี cutscene เลยวะ
ของผมมันขึ้น cutscene ว่ะ
ผมไม่ขึ้นเลยเลยฮะ
มันเป็นบ้านหลายๆหลังอ่ะ เราต้องไปที่บ้านแต่ละบ้านอ่ะ
อ้าวแล้วอยู่ไหนกันวะ
เข้ามาในประตูพี่วอป
ประตูเหรอ
เอาพี่วอปผมอยู่ข้างล่าง ข้างหลังเนี่ย
โอ้
ประตูนี้เปิดไงอ่ะเปิดไม่ได้ใช่ไหม
มันมันไม่เหมือนเราต้องไปที่บ้านแต่ละบ้านมันจะมีรหัสสี่สี่ตัวอยู่อะ
อ๋อ งั้นไปกันเลยนะฮะตอนนี้
โอ้โหบานเลย
เพราะเมื่อกี้มันขึ้นในนี่เป็น cutscene บ้านสี่หลัง ช่วยด้วยทั้งไอ้อ้วนทั้งปืนเลเซอร์ทั้งแมงป่องเลย
อือหือ
โอ้ลบก่อนลบก่อน
มันเป็นอาคารสี่หลังรอบๆเลยอ่ะรอบรอบรอบที่ตรงเนี้ย
โอ้ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป
โอเคใช้ปืนเจ็ดดีกว่า
จังวะ
เข้าอาคารก่อนดีกว่า
ถึกเหรอถึกเหรอฮะ
เฮ้ยแต่เปิดไม่ได้อะมันต้องใช้รหัสอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไหนอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดอกนี่ไง พี่ต้องหาคีย์การ์ด
คีย์การ์ดมันอยู่โลกไหนวะเนี่ย
The door is locked.
ไปทุกตึกก่อนดีกว่า
ไอ้เจออะไรก็ไม่รู้ตรงเนี้ย
อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยเหี้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเนี่ยป้าเนี่ยเนี่ยป้าคีย์การ์ดเนี่ย
คีย์การ์ดสีม่วงๆอ่ะ
มันเป็นมันเหมือนเป็นกุญแจอ่ะเนี่ยได้มาแล้ว
น่าจะใช่
เอาได้แล้ว
มันไม่มันไม่ใช่เป็นคีย์การ์ดอ่ะแต่มันเป็นกุญแจเปิดประตูตรงนั้นเลยอ่ะ
อ๋อ
ไหนวะอยู่ไหนกันวะ
วิ่งออกมาข้างนอกแล้ว
อันนี้ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ประตูนี้คงเปิดไม่ได้อะ นอกเยอะมาก โอ้เยอะเยอะเยอะ
เราไปให้ครบทุกหลังก่อนดีกว่าเราค่อยว่ากัน
ตัวใครตัวมันละตอนนี้
โอ้โหแม่งหลบอย่างกับในหนัง
ตายตายตายโอ๊ยโอ๊ยโดนอะไรโดนอะไร
โอเค
หมาหมาหมา
มีใครตามผมมาไอ้อ้วนไอ้อ้วน
เจอหมาเป็นถุงเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เอาแล้วกระสุนปืนใหญ่ตกเก็บแล้ว
เรียบร้อย
อืมไม่จะไปแถวไหนเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ช่วยด้วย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  นี่ไง คีย์การ์ดได้แล้ว
โอ้หมาแม่งกระโดดอยู่ได้มันมันคิดว่าเล่นชิงช้าสวรรค์อยู่เหรอ
พี่หนอนได้คีย์การ์ดแล้ว
เออหักคอนั่นแหละเปิดประตูนั้นเลยเปิดประตูตรงนั้นน่ะมันมีประตูอยู่อีก เอ๊ะมันมีลูกบอมแบบนี้มันน่าจะมีนี่นี่หว่า
ดูดูมัน ดูดูมันกระโดด
โอเคประตูตรงนี้เปิดแล้ว
เข้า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 
รอของออกมา มันเป็นของอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอเค เดี๋ยวไปเปิดประตูอื่นอีก เดี๋ยวผมไปเอง
เหมือนอะไรใหญ่ๆกำลังวิ่งมา โอ้โหไอ้นี่อีกแล้ว
ตอนนี้ได้สองอันแล้วเหลืออีกสองอัน
ไอ้ตัวไต่ๆนั่นมีเยอะมากอ่ะ
อ้าว
เสียงเหมือนมีตัวอะไรมันขู่อยู่เลยเว้ย เจอแล้วเจอแล้ว
ตัวอะไร
เหลืออีกอันเดียวอยู่ตรงไหนอะ
อยู่อยู่ตรงไอ้นี่ไงคล้ายๆห้องน้ำตรงนู้นเนี่ย
ห้องน้ำ ผมเจอไอ้อ้วนนะช่วยด้วย
อยู่ตรงไหนแล้ววะปีน
อยู่ตรงที่แรกที่เรามา
โอ้ โอ้
โอ้ ยี่กระโดดผ่านหน้าเลย
โน่นโน่นโน่นตรงโน้นน่ะ
อุ้ยอุ้ยโอ้โหกระโดดใส่หน้ากูเลย
เหมือนเราได้รับภารกิจที่ใหญ่หลวงอะไรทุกอย่าง
มาช่วยกอบกู้โลกนะ
อ๋อ
ดูพี่วอปอะพี่วอปอะพี่วอปไปดวลกับใครอยู่อะ
โดนไล่ตามอยู่
ดวลกับหมาอยู่เนี่ย
ไอดอลไอดอล
ทางไหนละ
โอเคได้แล้ว
แล้วก็ไปเปิดประตูกันเลย
ไปไปตรงกลางเมื่อกี้
หมามันเยอะมากอะ
โอ้ยอ้วนมาช่วยด้วย
โอ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วน มีทั้งไอ้อ้วนมีทั้งหมา
ผมเจอไอ้อ้วนสองตัว
โอ้
ตรงกลางอ่ะตรงกลางเลยตรงกลาง
ไหนวะ
ตรงกลางอ่ะตรงกลางที่เราออกมา
ไอ้อ้วนเละไอ้อ้วนเละ
โอ้ยโอ้ย โอ้แม่งมากันเต็มเลย อืม เป่ากระเด็น เป่ากระเด็น
โอเคตายแล้วตอนนี้มาที่ประตูได้เลยกำลังจะหนี
มาแล้ว
กำลังไปกำลังไป
อ้าว
รอด้วย
โดดลงมา
มันมีบาเรียอยู่
ปิด อ้าวลงมาแล้วเนี่ย อ้าวแล้วพี่วอปอะ
<laughs>
โดดลงมาพี่วอปโดดลงมา
ไหนวะ
เข้ามาตรงกลางอ่ะตรงกลางแล้วมันจะมีประตูประตู
โดดโดดตรงรูลงมาเลยพี่
ประตูไฮเทคอยู่อ่ะ
ไหนประตูไฮ
กูอยากเห็นจังเลยตอนพี่วอปโดดลงมาเลย
เนี่ยประตูไฮเทคอยู่เนี่ย
ตรงกลาง แล้วก็เดินเข้ามาเลยมันจะมีรูอยู่
มองไม่เห็นว่ะ
โดดลงมาในรูเลยพี่
ประตู
อ้าวอุ้ยแม่งล่วง
ล่วงแล้วล่วงมาแล้วมายังวะ
เนี่ยเนี่ยข้างๆเนี่ย
เอ้าลงมาไวยัง
เอาลงมาเมื่อไหร่วะเนี่ย
งงเหมือนกัน
รีบอะรีบอะ
เอ้ยเหี้ยตบ
<laughs>
อะไรวะ เดี๋ยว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 ไหนเนี่ยโอ้โหสามร้อย สามร้อยพ่อมึงเถอะ
สามร้อยก็ช้ำแล้วเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเหมือนน่ากลัวมากอ่ะ
เอาทางไหนเนี่ย
ตรงมาเลยตรงมันจะมีทางวิ่ง
ก็จะ
โอ้โหเจอบอสปะเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ก็โว้อย่างเดียว เจออะไรแปลกๆก็โว้ โอ้แปลกจริงว่ะ
อื้อหือ
อันนี้น่าจะเป็นส่วนบนของพีระมิดหรือเปล่า
ไม่รู้สิ
เฮ้ยแต่แต่เราตกมาซะลึกขนาดนี้ไม่น่าใช่อะ
ข้างใต้น่าจะเป็นข้างใต้
แม่ง เดินตกขอบมาเดียวตายเลย โอ้ เอฟเฟกต์
มีตัวเยี่ยอะไรออกมาหรือเปล่า
น่าจะมีนะมันซัดให้เรามาอย่างนี้เลย
อ้าวแล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้ครับ
Horus is online and spitting out plasma like a, like a...
โอ้ จะเป็นยา
That's amazing. We finally got an actual
เอาโดดไป เลย
ไม่เอา
piece of Syrian tech running.
เดี๋ยวตกมาตาย
We learned everything we know from reverse engineering, but we've never been able to make any of their stuff work.
ไปไหนกัน แล้ววะ
Oh my god, do you realize what this...
อยู่ที่เดิม
Quinn, I'm glad you're happy, but there's a bar stool out there with my name on it, and if I'm not mistaken, we got one more of these things to get running.
ผมมองไม่เห็น
Oh, right. Sorry.
Get running อะไรวะ
มันว่าไง
จะวิ่งเหรอ
เปล่าแม่มัน
พี่หนอน
The other power generator is over in Luxor.
มันบอกว่า อะ นายเปิดเครื่องนั้นได้ยัง
Get that spun up
ไง อ่ะเราใช้เวลาแบบ
and head for the showers.
Copy that.
แทบจะตลอดทั้งงานของเราเลยในการศึกษามันนะ
เอาแล้ว
ก็บอกว่าเราหนีไปเผื่อมีอันตรายนะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะหนีหรือว่าอะไรไม่รู้แล้วเราก็พูดประชดไปว่างั้นก็บันทึกชื่อฉันไว้นะว่าฉันสามารถทำ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เรื่องนี้ได้
ไปแล้ว
กูไปแล้ว
อ้าวทำไมทิ้งผมไว้อย่างนี้
ไปแล้ว
แล้วไปไหนเนี่ย
วิ่งย้อนกลับมา
วิ่งตรง
โอ้โหวิ่งกันป่าราบเลยฮะอาหารกับนักมวยฮะ
ไอ้ตรงตรงนี้แหละที่เมื่อกี้แม่ง มืดๆแล้วตกไปตายเนี่ย
ทิ้งลุงซานต้าอย่างนี้ไว้ได้ยังไงกูขึ้นก่อนเลย ไม่ให้ขึ้นจริงเหรอ
นี่ไง
อ้าวนี่ไง
ผมว่าขึ้นไปต้องเจอตัวเหี้ยอะไรสัก
แล้วโดดแล้วโดดลงไปได้ไหมแบบพุ่งผ่านสนามพลังเอาไม่ได้ด้วย
ตายดิครับ
ผมว่าเราต้องไปเจอตัวอะไรข้างบนแน่เลยอ่ะ
อาจจะเป็นไปได้นะฮะ
ตอนนี้เราก็ กำลังจะวาร์ปไปอีกมิติหนึ่งทุย
ผมกำลังเยิบอยู่
เดี๋ยว
ไม่มีเสียงยุบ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 ด้วย เสิงเสิง
เราขึ้นยังไง
โอ้โหรู้สึกว่าแดดเอ้าเฮ้ยกูปิวไปได้ไงเนี่ยเมื่อกี้กูขึ้นกูดีๆ
เอาทางโดนปิด
เอ้าทางถูกปิดแล้วอะรู้สึกว่าต้องไปตรงกำแพงตรงนี้ โดดออกมาแล้ว ซึ่งแบบว่าเกมนี้มีทางตรงทีไรต้องเจอบอสทุกที นั่นไงโอ้โห นั่นตัวอะไรวะน่ะ
ตัวอะไรวะ กระทิงไงกระทิงที่พี่หนอนอยากเจอไง
ยิงแม่งโอ้ยิงไม่เข้าแต่ทิ้งเลยต้องใช้แล้วยิงเนี่ย
โอ้
เฮ้ยมันมันเล่นท่ามันเล่นท่า
โอ้
ยิงอัดหน้าแต่ยิงไม่โดนโอ้โหแหลกแหลกแหลก
ฝุ่นฝุ่นกระจายแหละ
ผมว่า
ต้องเอาระเบิดติดตัวมันหรือเปล่าแล้วก็กดระเบิดตุ้ม
ผมว่า ผมปาไปหมดแล้ว
โอ้โหใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนโอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
no no เฮ้ยนี่ไงต้องใช้ระเบิดแปะตัวมันจริงด้วย
ไหนวะไหนวะ
ไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
โอ้โห
อ้าว
เคลี้ยงไปดิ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 
อ้าวเชี่ยตาย เอ้ยเอ้ยแล้วเกิดอะไรตรงนี้เกิดเกิดอะไรตรงนี้นะ
เออ เออ
อ้าวเฮลเฮลโอ้โหกระตุก
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
กระตุกไอ้เหี้ย
เออ
กระตุกควัน
กระตุกควันที่หายเลยเออหายแล้วหายแล้ว
โอ้ยเหี้ยป่ามาเหี้ยอะไรเนี่ย
ต้องเอาฟอกออก อะไรอะไร
โอ้โหระเบิดบานเลยฮะ
อะไร อะไรอะไร
กระทิงกระทิงเหล็กเหรอ
เวียงเข้าไปเวียงเข้าไปเวียงเข้าไป
กระทิงเหล็กเหรอ หืม
โอ้ย
โอ้ว้าวกูตายเลยระเบิดมันเสร็จแล้วกูตายเอง
กระทิงเหล็กใช่ไหมเอาระเบิดหมด
เออตายตายตายแล้วฮะ
โอ้โห
ตายแล้วก็เก็บระเบิดไว้ฮะณจุดนี้
เก็บของก่อนนี่
นี่ไงกระทิงที่พี่หนอนอยากเจอ
เรียกกระ จะเจอบ่อยจะเจอบ่อยๆอย่างนี้ก็ไม่ไหว ต้องใช้ระเบิดอย่างเดียวเลยเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อันนี้เราเข้ามาในพื้นที่ใหม่ๆอ้าว
โอ๊ย
อาจจะ
ผ่าน
อยู่ๆก็ผ่านเจอ
เดอะดาร์ก
แล้วเราเจอบอสทีไรเนี่ยมันต้องจบทุกทีใช่ไหมเนี่ย
สงสัยโอเคฮะลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกัน part ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
ก็ที่เท่าไหร่แล้ว
เพราะว่าแล้ว part ที่เท่าไหร่ไม่รู้เล่นเพลิน
ไปเจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน
บ๊ายบายฮะ
ครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ด้านล่างด้วยนะครับนี่ตรงนี้เลยกดเลยนี่มุมซ้ายล่างเนี่ยกดเลยนั่นแหละอ่ากดเข้าไป